เราต้อง
ร้อนอ่ะ ร้อนอ่ะ ร้อนอ่ะนี่จริง โอ้
โอ้
ร้อนเลยโอ้โหไอ้นี่เรา
สวัสดีค่ะ เราตื่นเต้น
อะไรอ่ะ
มันคือชาบู
อ๋อชาบูหม้อไฟ
ไม่ต้องใช้หม้ออ่ะ
ไม่ต้อง
มันเป็นยี่ห้ออะไรชาบูกล่องปริศนา
มีความร้อนเลย ชาบู mystery box
จะบอกว่าเรามีด้วยกันทั้งหมด3รส รสแรกนะคะ เป็นรสแจ่วฮอน
รสที่สองเป็นชาบูน้ำดำค่ะ
และรสที่ 3คือรสอะไรคะ
แล้วที่สามคือรสต้มยำกุ้ง
ว้าว มาดูขั้นตอนกันเลย
ไม่รสต้มยำธรรมดา
รสต้มยำ ขั้นตอนการปรุงนะคะ เขาบอกฉีกซอง ฉีกซองแล้วก็เทน้ำท่วมแค่ท่วมก้อนความร้อน แล้วก็รอ 15 นาทีปิดฝาให้สนิท
แล้วมันก็จะร้อนอ่ะงั้นเราแกะเลยดีกว่า
แล้วเราก็กินได้
เป็นน้ำธรรมดานะคะ
น้ำธรรมดา เราจะเติมน้ำธรรมดาใส่เข้าไป โอ้
โชว์ดิโชว์ข้างในเป็นไงบ้าง
ข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ มีเครื่อง นี่เธอดูนี่ มีเครื่องปรุงแบบนี้ด้วยนะ มีเส้น มีอันนี้อะไรอ่ะ อาจจะเป็นของอะไรสักอย่างอ่ะ เขาให้เราใส่ไว้แบบนี้ กูอันนี้ เฮ้ยเราใส่ไงวะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่มันต้องกิน
แกะเอา
อันนี้คือก้อนแผ่นความร้อน แต่ว่าเราต้องแกะเครื่องอ่ะใส่เข้าไปในนี้
ใช่ใช่
ใช่ไหม แล้วกล่องความร้อนอยู่ตรงนี้
ใช่
แล้วเราต้องเติมน้ำตรงนี้ปะ
น่าจะต้องแกะทั้งนั้นนะ
เราเติมน้ำในนี้
ไม่เติมน้ำให้อันเนี้ยให้มันร้อน
ใช่
แต่ว่าฮะ
เราก็เติมน้ำในนี้ด้วยไง
เราก็ต้องเติมน้ำในนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่นี่เรามีน้ำมา
ไม่มันเติมน้ำไม่ไหนมันเติมน้ำข้างนอกหรือเติมน้ำข้างใน
เติมน้ำข้างใน
น้ำ
ในและนอก
ในและนอก
ไม่งั้นมันจะเป็นชาบูได้ไง
นี่ไง
เริ่มแล้วนะคะ
ใส่บนเส้นแล้ว
แกะโอ้ยของลิงแกะง่ายจัง
ใส่ เธอลืมเอา
นี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะใส่ใส่ไปเถอะ
หมู
โอ้ยกินหมดเปล่าไม่รู้เนี่ย
นี่คืออะไรอ่ะแกะไม่ได้อ่ะ
กลิ่น ของแห้งมาเต็มมาก
โอ้
เฮ้ยอันนี้คืออะไรหมูเหรอ
หมู
ใส่หมูอย่างนี้เดี๋ยวเนี่ยนี่ค่ะ
เราจะเติมน้ำให้ท่วมแล้วนะ เติมน้ำให้ท่วมแผ่นความร้อน
โอเคท่วมแล้ว
โอเค แล้วเราก็จะใส่น้ำอันนี้ ให้มันจะเป็นชาบู พอป่าวะ อ่ะอย่างนี้แล้วกัน พอไหม หรือว่ามันควรเต็มข้อนี้ อ่ะ เราก็ปิดฝาหรือเปล่า
ต้องปิดฝาด้วย ฝาไว้ก่อนเลย นินนินทำฝั่งเราต่อได้เลย
นี่ค่ะ อุ้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยมันดังเสียงอะมันมีเสียงดังออกมา
มันมีเสียงว่ะ โคตรโหดเลยอะ มาดูเวลา
นี่เลยนาฬิกา
เข็มยาวชี้เลขหนึ่ง เราจะมากินกัน
แต่ว่าอันเนี้ยน่าจะเสร็จก่อน
ใช่ ตรงก้นมันเริ่มร้อนแล้วนะคะมันเหมือนเดือด ร้อนเด้อ
เออร้อนจริงๆด้วยอ่ะ
เนี่ย นี่อุ่นๆยังไม่เดือด
มันยังไม่เต็มที่ไงมันยังไม่เต็มที่
อันนี้ร้อนแล้ว
อุ้ยเฮ้ยมันมีแบบว่าเสียงปุ๊บ
แต่มันมีเดือดอะตลอดเวลานะ
เออมันความรู้สึกมันเหมือนแบบมันปูดๆแต่อันนี้มันไม่
มันเพิ่งเติม
เออ
อันนี้เดือด
แต่อันเนี้ยเดือดคุณตากล้องเขาจะมองเห็นควันหรือเปล่า
มันเดือดแล้วอะ
เออเฮ้ยแต่กลิ่นหอมนะเว้ยเนี่ยกลิ่น
กลิ่น
เห็น
มันเริ่มมาเนี่ย
มาแล้ว อันนี้เสียงดูเดือด โหอันนี้แบบเชื่อแล้วทำไมมันสุก
เออเนี่ยไงควันขึ้นขนาดเนี้ยไม่สุกก็ไม่รู้ว่าไง
เออ
ร้อนด้วยควันร้อนด้วย
ถ้าใครอยากหน้าเด็กก็เอาหน้าไปลองสาวหน้า
โบท็อกหายหมด
เออ แล้ว ควันขึ้นแล้วจ้า
เออขึ้นแล้วเว้ย
ตื่นเต้นลุ้นนี่หนักสุด
อีนี่ก็ขึ้นละอันนี้ก็ขึ้นละนี่ควัน
นี่ถึงเวลาแล้วนะคะ
มันดับแล้วเนี่ยอันเนี้ย
อันเนี้ย
เราว่าอันนี้น่าจะกินได้ก่อน
เราจะกินก่อนเพราะว่าเราทำอันนี้ไว้ก่อนอันแรก
งั้นเราลองเปิดเลยดีกว่า
อุ้ย ว้าย
ว้า ย เฮ้ย
เฮ้ย มันหอมมากเลย
เดือดอยู่ เลือกคุกคุกหน่อยคุกคุก จริงๆเราก็ต้องคุกคุกเออ
เออ แบบนี้ อุ้ย
อือหือ
รสแจ่วฮ้อนของเรา ไม่ได้อยากกินเลยนะกลืนน้ำลาย
อื้อหือหอมโคตรไอ้บ้าเอ้ย
มัน ความหอมนี้ จะมาพร้อมรสชาติแบบไหนนะ
แต่ว่าอันละ100 กว่าบาทมันก็น่าจะแพงอยู่นะมันก็น่าจะดีอยู่แหละ
อาชิมก่อน
แล้วชิมพร้อมเส้น สุกปะ
ก็คือหนึ่ง เส้นอะสุกแล้ว หรือว่าน้ำมันน้อยวะ
เราว่านิ่มใส่น้ำน้อยไปเลยเนี่ย
หรือว่ามันอืด
ไม่เราว่าใส่น้ำน้อยไป รสชาติเป็นไง ร้อน
อืม
โอเคนะ
แต่มันคือแจ่วฮ้อน
ถ้าใครชอบกินอ่ะ
อ่ะวุ้นเส้น
วุ้นเส้นกินแล้วไม่อ้วนนะคะขอบอก
มันเยอะมาก มาเยอะขนาด
เราก็ไม่ต้องกินหมดแล้วเราเอาที่เหลือให้ตากล้องกิน
ข้อดีของการกินสั่งอันนี้มากินคือ แบบพวกเด็กหอหรืออะไรเงี้ยที่แบบไม่มีกาน้ำร้อนน่ะ
ไม่มีแกน้ำร้อน ไม่มีไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือช่วยได้อย่างดีเลยแต่ว่ามันราคาอาจจะสูงหน่อยสำหรับคนบ้านรวยแล้วกัน
เออ ได้เลย อืม แต่ว่า มันก็เรียกว่าไงอ่ะ อุ๊ยอันนี้หมูลองกินหมู
โอเค
หมู หมูเป็นหมูว่าหมูอร่อย
อ๋อมีอีกไหมอ่ะ
นี่
เฮ้ยอร่อยอยู่นะ คุ้มค่าที่ยังไม่ได้กินข้าว
เพราะว่าไม่กล้ากินไง รู้ว่าจะมาถ่ายแล้วไม่กล้ากินข้าว
เดี๋ยวกินไม่ได้ไง
เออ
จริงๆเรายังไม่ควรซอยหมดนะเนี่ย
เราควรเก็บท้องไว้โซยอันอื่นค่ะ
เออ
เธอบอกว่าร้อนมาก ร้อนแบบมันร้อนนานอ่ะ
เหมาะกับคนที่แบบว่า ไปต่างประเทศใช่ไหมเราแบบอยากกินอาหารไทยอ่ะคือเราว่านะซื้ออันเนี้ยไปอ่ะพกไปใส่กระเป๋าอ่ะรับรอง
อยากกิน
ได้ feel มากเขาบอก
เพราะว่า
เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
มันไม่ต้องพกน้ำร้อนไม่ต้องมีกา
ใช่
มีอะไรใดๆเลยอ่ะน้ำเปล่าเทอ่ะ
แบบหรือจริงๆเราไปแคมป์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะแล้วแบบ
เออแถม
ไปแคมป์แบบกางเต็นท์นอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบก่อไฟไม่ได้แล้วก็เอาอันเนี้ยไปกิน
ใช่ใช่
ดี
สะดวกค่ะ
พกไปเลยจ้า12 กล่อง
เออ
อันนี้คืออะไรอันนี้เนี่ย
ไม่รู้อะ
ไม่กล้ากิน
มันไม่มีรสชาติ
หรอ
อืมกิน
อันนี้คืออะไร
ก็กินแบบไม่มีรสชาติ ไม่รู้มันคืออะไร
ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่น้ำมันอร่อยนะ
อืม อันนี้น่าจะเป็นบุก เนี่ยบุกไม่กิน
อันนี้นี่คือรสอะไรลืมบอกเขา
รสแจ่วฮ้อนนะคะกินไปแล้ว
ที่เรากินไปเมื่อกี้นี้
โอ้ย
คราวนี้เราจะมาเปิดรสนี้กันค่ะ
รสต้มยำรสต้มยำ
ใช่แล้ว ร้อนอ่ะ ร้อนอ่ะ ร้อนอ่ะนี่จริง
โอ้
ร้อนเลยโคตรร้อนเลย โอ้โหอันนี้เราเนี่ยเพราะว่าอันนี้เราใส่น้ำน้อยไปชัวร์ๆนิน
เราไม่รู้ว่าเราต้องใส่ขนาดไหนเพราะเขาไม่บอกเนี่ยแต่เราก็คิดว่าน่าจะเป็นใส่ประมาณตรงนี้แล้วกันครั้งหน้า
นี่มัน มีขีดบอก แต่เราว่าอันนี้ส่วนนั้นไม่ได้วะ
มีบ้าอร่อยมาก
จริงเหรอ เปรี้ยว
อันนี้คือดี
วีนึกว่าจะไม่อร่อย
อันนี้แบบ
อันนี้เหมือนไอเนี้ยมาม่าต้มยำเลยอ่ะ
ต้มยำคือแบบต้มยำจริงๆเออ
นี่มีอันนี้ด้วยลองกิน
อืม โอ้
มันเหมือนเป็นลูกชิ้นเลย
อืม
อืมอืม
อร่อย
เลิศ
เอามากินตรงกลาง
เออ ใช่เราต้องเอามากินตรงกลาง
เลิศมากอ่ะ
ชาบูต้มยำนะคะ หมูเป็นหมูเด้อนี่เห็นไหมชิ้นใหญ่
ไว้ไว้ไว้ลวก
เติมไม่ไหวแล้วอะถ้าเออก็คือต้องต้มน้ำร้อนมาเลย
อืม
เราพลาดกันเอง
อืม ไม่เป็นไร
เพราะเราไม่คิดว่ามันเราก็กลัวน้ำเยอะ
อร่อยอ่ะ นึกว่าเห็นสีนึกว่าจะไม่อร่อย
ใช่
ที่ไหนได้คุณพระ เลิศมาก เว้ยอันนี้ถือว่าเป็นการรีวิวที่ประสบความสำเร็จ
ใช่เรา
อร่อยทุกอันเลย
ใช่
เรารอลุ้นรสสุดท้าย
ไฟดับละ อืม อร่อยค่ะ
รู้สึกดีอ่ะ
อันสุดท้ายแล้วนะคะ
ปื๊บฟ้าอุ้ย
โอ้โห ย แม่งเอ้ย
เดี๋ยว
โอ้โห
ยังร้อนจริงอ่ะ อ่ะ
โอเคค่ะ
มาแล้ว
อันนี้คือรสน้ำดำนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้น่ากินน่ะ
เส
ดูเส้นด
้น
ิ
อันนี้เหมือนว่าน้ำพอดีสุด
เออ
หรือว่าจริงๆแล้วเราควรใส่น้ำเท่านี้มันถึงเดือด
ใช่
ใช่ เนี่ยคือพอดีที่สุดที่ทำมา น้ำ
ไม่เป็นไรคนเรามันถือว่าเป็นประสบการณ์
เรามันคือครั้งแรกที่เราทำ
อ่ะมาลองชิมเลยดีกว่าแล้วว่า
น้ำดูแบบ
ไง
อยากรู้ว่าอร่อย
เหรอเฮ้ยแสดงว่าอร่อยทุกอันเลย
หอมเห็ดหอมมากค่ะ
ที่เป่าไม่ใช่นะกลัวร้อน
มันร้อนมากมากอยู่แล้ว
คือควันขึ้นเลยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวคนละชิ้น
อืม อันนี้เหมือนไปกินชาบูที่ร้านเลยอ่ะ
อืม
เหมือนมาก
น้ำคือน้ำดำของชาบูอ่ะ
อืมอร่อยอร่อยอร่อย อ่ะมาพูดกันดีกว่านินชอบรสไหนมากสุด
ชิมอีกรอบ เทสก่อน
เรามีในใจอยู่ละ ถ้าให้เราเดานี้นะเราชอบนี้เพราะว่ามันหวานสุด
ชอบอันนี้ มันเหมือนเป็นน้ำอ่ะ
แต่สำหรับเรา
ชอบแต่จริงๆอ่ะใกล้เคียงระหว่างอันเนี้ยกับอันเนี้ยตัดสินใจไม่ถูก
ฮะ เราว่านี่เราชอบอันนี้เพราะอันนี้มันหวาน
เออ
แต่เราชอบอันนี้อันแรก
เออ
รสชาติกลมกล่อมมากแต่อันนี้ก็หวานไปหน่อยสำหรับเรา
มันก็หวานนะแต่ว่ามันก็คือน้ำชาบูก็เลยรู้สึกว่า
ใช่มันเป็นน้ำชาบู
มันก็คือควรเป็นชาบู
อร่อยอร่อยถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยหาซื้อได้ที่ไหนนะ
เดี๋ยวเราจะแปะไอจีไว้อันนี้สั่งมาจากไอจี
อ๋อซื้อจากไอจี งั้นเดี๋ยวเราแปะ IG ไว้ใต้ลิงก์แล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆคนไหนถ้าเกิดอยากกินก็ไปหาซื้อได้ตามลิงก์ที่เราแปะไปนะ
ใช่มีทั้งหมด3รสนะคะแจ่วฮ้อนน้ำดำแล้วก็ต้มยำนะคะถ้าใครชอบรสไหนก็ไปเลือกซื้อได้เลยเราจะแปะ
ใช่ค่ะ
IG ไว้สำหรับวันนี้เราขอตัวไปกินก่อน
ใช่แล้วงั้นเราไปก่อนนะ
ค่ะถ้าใครอย่าเพิ่งถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์
อ๋อเดี๋ยว กด subscribe
กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย